สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยมีดทั้งหมด ห้า เล่มค่ะ มาดูความยาวของมีดแต่ละเล่มกันนะคะ เล่มที่หนึ่งค่ะ เป็นมีดเหน็บนะคะ ตัวนี้ใบมีดทำจากเหล็กแหนบนะคะอ่าส่วนด้ามนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ลมควันนะคะ ตัวนี้ใบมีดยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนานะคะอยู่ที่ หก มิลนะคะ โทษทีค่ะ สันหนาอยู่ที่ เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้อ่าอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อย ค่ะ งานหนักลุยได้เลยนะคะ สินค้าตรงปกทุกเล่มนะคะ รับประกันตลอดการใช้งานค่ะ ยาวรวมทั้งหมดเล่มนี้นะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ มาดูเล่มที่สองค่ะ เป็นใบมีดตลับลูกปืนนะคะ ใบมีดสีขาวนะคะ ตัวนี้ ก็ใบยาวของมีดอยู่ที่ สิบจุดสาม นะคะ ใบกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม สันหนานะคะ อยู่ที่ หก มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ อ่า สิบหก นิ้วนะคะ ปอกทองเหลืองนะคะ ด้ามเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ตัวนี้ ยาวรวมทั้งหมดก็จะอยู่ที่ สิบหก นิ้ว วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ เจ็ดร้อย นะคะ ราคาดีๆแบบนี้รีบจับจองเลยนะคะ มาดูเล่มที่สามค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นชุดไม้พยุงนะคะ ใบมีดตลับลูกปืนนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะคะ ใบมีด เฉพาะใบมีดนะคะ ยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้ว ใบกว้างของมีดอยู่ที่ สองจุดสาม สันหนาอยู่ที่ แปด มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ เป็นชุดไม้พยุงไปพร้อมฝักค่ะ ตัวนี้ ถ้าเป็นงานสั่งตัวนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะคะ วันนี้จัดโปรให้อยู่ที่ สองพันสามร้อย จัดส่งฟรีค่ะ อ่า ลูกค้าท่านใดที่อยากให้แม่ค้าใส่หวายให้นะคะ ก็รับแล้วก็บอกแม่ค้าอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะทางร้านเราก็จะมีที่ร้อยเข็มขัดให้ด้วยนะคะ แถมฟรีให้นะคะ สำหรับลูกค้าที่รับไปนะคะ ยาวรวมทั้งหมดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบเก้า นิ้วนะคะ เป็นชุดไม้พยุงนะคะ แบบนี้นะคะ รีวิวแบบนี้ไปแบบนี้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ปลายทางนะคะ แกะดูสินค้าได้เลยนะคะ ก่อนจ่ายตังค์นะคะ มาดูเล่มที่สี่ค่ะ เป็นชุดไม้พยุงเหมือนกันนะคะ ใบมีดตลับลูกปืนนะคะ ชุดนี้ เป็นใบมีดสีขาวนะคะ ก็จะมีลายเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีร่องตลับลูกปืนอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็อ่ารับได้เลยนะคะ ก็แม่ค้าก็จะแจ้งให้รู้ว่าตรงนี้เป็นร่องตลับลูกปืนนะคะ ก็ไม่มีปัญหากับตรงที่ร่องของตลับลูกปืนนะคะ แต่ละอ่าร่องอ่าแต่ละรูปมีดของตลับลูกปืนมา มันจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละวงของตลับลูกปืนนะคะ ก็เราก็จะทำตามแบบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ สิบจุดสอง นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด สันหนาอยู่ที่ หก มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงปอกทองเหลืองนะคะ ตัวนี้จะไปพร้อมกับฝักตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นงานสั่งชุดนี้อยู่ที่ สองพัน นะคะ วันนี้จัดให้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย จัดส่งฟรีนะคะ เล่มสุดท้ายค่ะ เล่มที่ห้านะคะ ตัวนี้เป็นด้ามประกบนะคะ ใบมีดนะคะ ยาวอยู่ที่ หกจุดแปด นะคะ ก็ใบกว้างของมีดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะคะ สันหนาอยู่ที่ ห้า มิล ด้ามจะอยู่ที่ ห้า อ่า สี่จุดห้า นะคะ ตัวนี้เป็นด้ามประกบนะคะ ไม้พยุงค่ะ จะไปพร้อมฝักแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นงานสั่งอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จัดส่งฟรีนะคะ ถ้าลูกค้ารับนะคะ หรือว่าอยากให้แม่ค้าใส่หวายให้นะคะ ก็แจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย จัดส่งฟรีค่ะ แบบโอนนะคะ ถ้าเป็นปลายทางก็จะมีค่าขนส่ง หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ฟังกันชัดๆนะคะ ก็สินค้าทั้งหมดมีทั้งหมด ห้า เล่มนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรับหมดนะคะ ราคาทางร้านเราลดได้อยู่แล้วนะคะ คุยโทรคุยกับแม่ค้าได้เลยนะคะ วันนี้แม่ค้าขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะ ฝากติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube ไลฟ์สดด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ